อันยองทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งและตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วง Titi Reaction ก็วันนี้เรากลับมากับการทำ reaction อีกแล้วนะทุกคนก็แบบ ห่างหายไปสักพัก ก็ วันนี้เราจะมาทำ reaction
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
4EVE ทุกคน กับ เป็น Summer Video เพลง
เขาแน่นอน
วัดปะหล่ะของ 4EVE ใน The First Album ของเขานะทุกคน เราได้เห็นตัวอย่างแล้วเมื่อวานคือแบบ สวยมาก คือแบบดีมากมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ reaction กัน ทุกคน มาแล้วทุกคน วัดปะหล่ะโอ้พี่แฮนสวยมาก อายสวยมากโอ้พี่โจเท่สยุนเท่โอ้ย สวยมาก
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
อูอะไอน่ารัก
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน
ดีอ่ะ
ที่เขาว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอ้ไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
โอ พี่แฮนน่าสวยมาก ลุคนี้คือแบบ
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
ดีมากทุกคน
แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
พี่โจ
yeah
ลุคนี้พี่โจโคตรแบบ
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
โคตรดีอ่ะ ไป
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
อุ้ย มีท่าเต้นด้วย
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
พี่โจ
จะให้มากกว่านั้น
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
อยากจะเธอ มีใคร
คอนเซปต์ดีจัง
มากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
โอ้โห
I'm just the one who loves you more. Yeah,
พี่โจน่ารักมาก
เธออยู่กับเขาก็ดี
น่ารักมากเลยอ่ะ
แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
แล้วพี่ฮันน่าน่ารัก
ถ้าอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า
เคมีของแบบทั้งสามคนคือดีมากเลยอ่ะ
นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอนฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
เนี่ยพี่โจโคตรเท่เลยอ่ะ
yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร I love you more. เขาให้เท่าไร
เอาละ
จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
น่ารัก
อยากให้ลองมาวัดกันดู
โอ้
สักวันเธอจะได้รู้คนที่เธอมองคำอย่างฉันมันไม่ยอม
มันเป็นเหมือน MV หนึ่งเลย มันคือ MV หนึ่งเลย มันเป็น Summer Video แล้วอะคือแบบ
I want your love
มันดีแบบมากๆทุกคน
ขอแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร
โอ้ดี
love you more. เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
โอ้ยสวยมาก พี่โจ อ่ะเดี๋ยวนะ มีคอนเซปต์ชุดขาวถ่ายวิดีโอ spoil อะไรเอ่ย
เธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เอ๊
เท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร จะให้
คอนเซปต์ชุดขาวของทุกคนท้ายวิดีโอ spoil อะไรหรือเปล่านะ
มากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
จบแล้ว ยิ้มแฉ่งไม่ไหวเลยทุกคน คือต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่เราชอบมากๆเพลงหนึ่งเลย แล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนอ่ะก็ชอบ เราเชื่อว่าใน The Album ของ 4EVE อะทุกคนอยากให้มี MV แทบจะทุกเพลงเลย เพราะแบบแนวสไตล์เพลงอะมันแตกต่างกันออกไปแล้วมันดีทุกเพลงทุกคน ก็ อิ่มเอมใจมากๆทุกคน รับกี้เรามีแอบสังเกตคือแบบ ทุกคนน่าจะได้สังเกตเหมือนคือแบบคอนเซปต์ชุดสีขาวนี่คือแบบจะมา spoil อะไรหรือเปล่านะ หรือว่าเราคิดไปเอง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะทุกคน ก็สำหรับการ reaction ครั้งนี้ก็ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า bye
เธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร